เขาบอกว่าถ้าไม่มีสิ่งผิดปกติเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวป้าหน้าตามึงน่ากลัวมากรายละเอียดเกมแม่งโคตรดีเลยว่ะโอเคแล้วก็มีเด็กอยู่ข้างนี่ด้วยต้องเช็คให้หมดนะครับบรรยากาศในห้องนี้ยังอึมครึมและน่ากลัวเหมือนเดิมปกติแสงไฟไม่มีเปิดลิ้นชักไม่ได้จับตัวน้องไม่ได้น้องไม่ให้จับ ผิดปกติ ไอเด็ก มึงควรที่จะ ผิดปกติ สัตว์เอ้ยเป็นญาติกับสไปเดอร์แมนก็ไม่บอกกูโอ้โห เชี่ยมันยิ้มน่ากลัวมากประตูสุดท้ายนี่ถ้าผ่านไปได้คือจบเกมนะอันนี้จริงๆแก้วชามันไม่ซ้อนนะโอ้ ง่ายอ่ะอันนี้คือเอาให้มันจบเกมไปรอบนึงก่อนแล้วกัน นะครับ เนี่ยเห็นไหม ไอสัตว์ มันซ้อนกันปกติ